สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายๆคนถามมา เรื่องการเปลี่ยนตัวเอง จริงๆแล้วการเปลี่ยนตัวเองไม่ยากนะคะ แต่ที่ยากคือการตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองมากกว่าที่ยาก วันนี้จะมาชวนเปลี่ยนตัวเองใน 30 วันนี้กันค่ะ ฟังดูสั้นใช่ไหมคะ 30 วัน มีแค่ 1 เดือน แต่คุณรู้ไหมคะว่า ถ้าคุณลงมือทำจริงๆ ภายใน 30 วันนี้ ชีวิตคุณจะสามารถเปลี่ยนได้หลายมิติเลยค่ะ ทั้งทางการงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนแค่การคิด แต่เป็นการเปลี่ยนจากการทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆในทุกวัน ใน 30 วันนี้ อยากจะชวนคุณลองทำ3อย่างง่ายๆ อย่างแรกคือการจัดเวลา ถามตัวเองว่า ฉันเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญกี่ชั่วโมง ถ้าคุณตัดเพียงวันละ1ชั่วโมงจากการเล่นมือถือ ไปใช้การอ่านหนังสือ ฟังความรู้หรือฝึกทักษะใหม่ๆ อีก 30 วันคุณก็จะมีเวลาเพิ่ม 30 ชั่วโมง นี่เท่ากับว่าคุณเรียนคอร์สใหม่ได้1คอร์สเลยนะคะ อย่างที่2 การจัดร่างกาย สุขภาพคือพลังงานชีวิต ถ้าคุณยังปล่อยให้ร่างกายอ่อนเพลีย ขี้เกียจ ไม่มีแรง คุณจะเปลี่ยนชีวิตไม่ได้ แค่เริ่มจากการตื่นเช้า ดื่มน้ำ ออกกำลังกายวันละ 15 นาที ภายใน 30 วัน คุณก็จะรู้สึกเหมือนร่างกายได้กลับมาใหม่ อย่างที่3คือ จัดการความคิดและหัวใจตัวเอง แหมฟังดูลิเกจัง ทุกอย่างที่คุณทำ เริ่มจากความคิดค่ะ ถ้าคุณคิดลบ คุณจะหมดแรง แต่ถ้าคุณคิดบวก หัวใจคุณก็จะมีพลังทันที เริ่มต้นด้วยการขอบคุณวันละ3อย่างง่ายๆก่อนนอน รู้สึกว่าตำราไหนก็บอกให้ขอบคุณนะคะ อันนี้ครูแซวตัวเอง จริงๆแล้วการขอบคุณมีประโยชน์ค่ะ เพราะมันเป็นการระลึกนึกถึงคุณความดีของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา แค่เขียนลงกระดาษวันละ3ข้อ ว่าวันนี้ฉันขอบคุณอะไร ทำภายใน 30 วันจิตใจของคุณก็จะเปลี่ยนจากคนที่เครียด เป็นคนที่เห็นคุณค่าในชีวิต หลายคนอาจบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเอง ใครๆก็เปลี่ยนได้ จะเปลี่ยนได้จริงหรอ ครูอยากบอกว่าสิ่งเล็กๆที่คุณทำซ้ำๆนี่แหละค่ะ ที่จะพาคุณไปพบโอกาสที่ดีในอนาคต 30 วันจากนี้ ถ้าคุณตั้งใจเปลี่ยนจริงๆ คุณอาจไม่ใช่คนใหม่ทั้งหมด แต่คุณอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานแน่นอน และเมื่อเปลี่ยนวันนี้ได้ วันพรุ่งนี้ก็ง่ายขึ้น จนวันหนึ่งคุณหันกลับมามอง แล้วคุณจะพูดกับตัวเองว่าดีแล้วที่ฉันเริ่มเปลี่ยนวันนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ารอให้ใครมาเปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ เริ่มเปลี่ยนด้วยตัวเองเลยค่ะ 30 วันนับจากนี้ เรามาเปลี่ยนตัวเองไปด้วยกันค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ